การสร้างบ่อหลอมละลาย
แต่ตังไม่
สวัสดีครับ
ใส่ชะอดจะกินมันมาตั้งนาน
อุปกรณ์ตามนี้เลยครับ
เวลาโทรกินตลบเก็บตังมาได้ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด
เตรียมชิ้นงานให้ได้ตามขนาดยาว 120 มิลลิเมตร กว้าง 60 มิลลิเมตร หนา 2 มิลลิเมตร
มันด้วยบทเพลงแรก ครูลำดวนครับ
ทำความสะอาดชิ้นงานและร่างแบบชิ้นงานโดยใช้บรรทัดเหล็กกับเหล็กขีด
สนุกสนานกันได้ด้านหน้าเวทีครับ
เปิดแก๊สจุดเปลวไฟและปรับให้เป็นเปลวกลาง
ลงพื้นเก่าปลิวเบา
อุ่นชิ้นงานและสร้างบ่อหลอมละลายจากขวามือไปซ้ายมือ กรณีคนถนัดขวา
เป็นสง่า ป่ากันดา
เคลื่อนหัวทิปไปตามเส้นที่ร่างไว้ พยายามรักษาความเร็วและการให้ความร้อนเพื่อให้บ่อหลอมละลายสม่ำเสมอทั้งแถว
มาช้านาน
ปิดเปลวไฟ ปิดแก๊ส และไล่ความดันแก๊สออกจากสาย
เป็นครูใหญ่ครูน้อยผ่าน
ครับ
เสร็จ
นี่ผมขอจบการนำเสนอก่อนนะครับ
ถึงป.4 เงินเดือนพ่อยาตายได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข่าวที่หลวงตาตอนเพนเดือนเก้า
ขอขอบคุณสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำ แผนกช่างเชื่อมโลหะ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่